กฐิน เป็นกาลทานที่มีระยะเวลาเพียงเดือนเดียว และวัดวัดหนึ่ง จะรับกฐินได้เพียงครั้งเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เป็นพระบรมพุทธานุญาตของพระผู้มีพระภาค ด้วยพระองค์เอง กฐินจึงมีอานิสงส์มากต้องมีการเตรียมแจ้งข่าวแก่หมู่ญาติพี่น้องหรือสหสามัคคีร่วมกัน ผู้ถวายกฐินต้องรู้พระวินัยต้องกระทำพิธีถวายผ้ากฐินในพระอุโบสถ โดยสงฆ์ทุกรูปต้องญัตติต้องตั้งเจตนาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปในวัดนั้น จึงจะได้อานิสงส์แก่ผู้ถวายโดยแท้จริง ดังเช่น ในสมัย พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าสมเด็จพระกัสสปะพุทธเจ้า ความว่ามีเศรษฐีสี่คนที่เคยเกิดเป็นเทวดาและมนุษย์ เวียนเกิดสับเปลี่ยนกันไปมีรูปงามปัญญาดีมียศมีบริวาร มีวิมานสีทองดังสีของ จีวร ที่อาศัยสุขสบายเป็นสัปปายะ เศรษฐีทั้งสี่ได้แก่ชติละเศรษฐี เมนทกะเศรษฐีโชติกะเศรษฐี และปุณณเศรษฐี ได้ทอดกฐินสม่ำเสมอและหมั่นทำบุญกุศลไม่ขาดสาย พร้อมทั้งเจริญศีลภาวนาเมื่อมาเกิดในสมัยของสมเด็จพระสมณโคดมพุทธเจ้า ท่านเศรษฐีได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ บุญกุศลอื่นๆนอกจากการทอดกฐินแล้วท่านเศรษฐี ได้เคยปฏิบัติดังนี้อย่างสม่ำเสมอ ชาติละเศรษฐีชอบทำบุญด้วยการสละทรัพย์มากมาย เมนทกะเศรษฐีทำถนนถวายวัด ให้ความสะดวกแก่สงฆ์ โชติกะเศรษฐีชอบสร้างวัดปุณณเศรษฐีปลูกต้นไม้ใหญ่ ให้ร่มเงาในบริเวณอาราม นิทานกฐินครั้งโบราณกาลกฐินตามเรื่องของโบราณอาจารย์ท่านกล่าวไว้ มีกฐินบูด กฐินเน่ากฐินเศร้าหมองกฐินบริสุทธิ์เป็นคำพูดของผู้เฒ่าผู้แก่กล่าวมาปรำปราท่านยกนิทานมาเล่าว่ามีมหาเศรษฐีคนหนึ่ง มีสมบัติมากมายมีเงินแปดสิบโกฏ จะทอดกฐินขณะทอดกฐินได้ประกาศเชิญเทวดาไม่ว่าจะเป็นอากาศเทวา หรือภูมิเทวาให้มาอนุโมทนากฐินของเขา วันนั้นมีเทวดาองค์หนึ่งมาอนุโมทนากฐินพอมาจวนจะถึงวัด มีต้นไทรอยู่ต้นหนึ่ง บังเอิญมีบุรุษผู้หนึ่งอยู่ใต้ต้นไทรนั้น ได้ยินเสียงเทวดาจรกล่าวชวนรุกขเทวดาที่ต้นไทรให้ไปอนุโมทนากฐินของมหาเศรษฐี แต่รุกขเทวดาที่ต้นไทรบอกให้เทวดานั้นไปก่อนเถิด เมื่ออนุโมทนาแล้วเป็นอย่างไรก็ให้กลับมาเล่าให้ฟังด้วย ปรากฏว่ากฐินกองที่หนึ่งเมื่อเทวดาไปอนุโมทนา ปรากฏว่าเจ้าของกฐินและคณะศรัทธาแจกสุรายาเมาผู้มาร่วมงานเมาไม้ส่งเสียงอึกทึกครึกโครม ไม่เกิดความสงบสงัดไม่ปฏิบัติตามธรรม พอถวายกฐินและก็อนุโมทนาแล้วเทวดาจรกลับมา บุรุษผู้นั้นแอบคอยฟังข่าวจากเทวดาจร รุกขเทวดาถามว่ากฐินของมหาเศรษฐีเป็นอย่างไรบ้าง เทวดาจรกล่าวว่าเป็นกฐินบูดทำไมจึงบูด เพราะมีการดื่มเหล้าเมายาเอิกเกริกเฮฮาโกลาหลไม่มีความสงบ ไม่ปฏิบัติตามธรรม แล้วเทวดาก็จากไปบุรุษผู้นี้นำเรื่องนี้มาเล่าให้เศรษฐีฟัง เศรษฐีเสียใจตั้งใจจะทำกฐินใหม่อีกครั้ง กฐินกองที่สองคราวนี้ในงานกฐินไม่มีเหล้ายาเมามาเกี่ยวข้อง แต่มีการฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าหมูฆ่าไก่กันอย่างใหญ่โต เพื่อเลี้ยงดูผู้มาร่วมงานให้อิ่มหนำสำราญโดยไม่คิดว่าการกระทำเช่นนั้น เป็นบาปเป็นกรรม บุรุษผู้นั้นไปคอยดักฟังที่ต้นไทรต้นเก่าเมื่อถึงเวลาประกาศให้เทวดาไปอนุโมทนารุกขเทวดาก็ไม่ไปแต่ขอให้เทวดาจรไปแล้วให้กลับมาเล่าให้ฟัง เทวดาจรกลับมาบอกว่าเป็นกฐินเน่าเพราะมีการ ฆ่าสัตว์นำมาเลี้ยงกันมากมายบุรุษผู้ดักฟังกลับไปเล่าให้เศรษฐีฟัง เศรษฐีเสียใจ เสียใจอีกครั้ง ก็จะทำกฐินอีกเพื่อแก้ไขเนื่องจากยังไม่พ้นเขตกฐินกาล กฐินกองที่สามเศรษฐีรีบทำกฐินอย่างรีบด่วนเนื่องจากกลัวจะไม่ทันกับกาลสมัย คราวนี้เกิดอารมณ์โทสะดุด่าว่ากล่าวทาสกรรมกรต่างๆนานา เนื่องจากไม่ทันใจมีโทสะความโกรธอยู่ในจิต ใครทำอะไรก็ ไม่ถูกใจใครทำอะไรให้ก็ไม่ถูกใจ เมื่อถึงเวลาทอดกฐินแม้ไม่มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่มีสุรายาเมาแต่มีเสียงดุด่าว่ากล่าวผู้อื่น เศรษฐีให้รางวัลบุรุษผู้นั้นให้ไปคอยดักฟังข่าวจากเทวดาว่า จะพูดเกี่ยวกับตนอย่างไรบ้างเทวดาจรมาชวนรุกขเทวดาที่ต้นไทรอีก แต่ รุกขเทวดาไม่ไปขอให้เทวดากลับมาเล่าข่าวให้ฟังเทวดาจรกลับมาบอกว่า กฐินคราวนี้สมบูรณ์ทุกอย่างแต่เสียอย่างเดียวเป็นกฐินเศร้าหมองเพราะจิตใจของเศรษฐีเจ้าภาพกฐินไม่บริสุทธิ์ เศร้าหมองด้วยความโกรธบุรุษผู้นั้นไปบอกเศรษฐีตามที่ได้ยินมาเศรษฐีเสียใจยิ่งเพราะทำกฐินมาสามครั้งแล้วยังไม่มีกฐินครั้งใดบริสุทธิ์เลยจึงกระทำกฐินอีกเป็นครั้งที่สี่ กฐินกองที่สี่เศรษฐีกระทำความดีมีอารมณ์สดชื่นแจ่มใส ไม่โกรธใครไม่นำสุรายาเมามาเกี่ยวข้อง ไม่มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เมื่อถึงเวลาทอดกฐินก็ประกาศเชิญเทวดามาอนุโมทนาอีก คราวนี้เทวดาจรกลับไปเล่าให้รุกขเทวดาฟังว่าคราวนี้กฐินบริสุทธิ์ บุรุษผู้นั้นกลับมาเล่าให้เศรษฐีฟังเศรษฐีดีใจมีความสุขได้อานิสงส์ของการทำกฐินคราวนี้ สมบูรณ์เต็มที่ สมความปรารถนาทุกประการ อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับอานิสงส์กฐินคือในสมัยครั้งศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า มีบุรุษยาจกเข็นใจไร้ที่พึ่งชาวเมืองพาราณสีชื่อติณบาล อาศัยอยู่กับเศรษฐีผู้มั่งคั่งด้วยทรัพย์นับได้แปดสิบโกฏโดยยอมตนเป็นคนรับใช้รักษาไร่หญ้าให้เศรษฐีเพื่อแลกกับอาหารที่หลับนอน เขามีความคิดว่าตัวเราเป็นคนยากจนเช่นนี้เพราะไม่เคยทำบุญอันใดไว้ในชาติปางก่อน มาชาตินี้ตกอยู่ในฐานะผู้รับใช้คนอื่นไร้ญาติขาดมิตรไม่มีสมบัติติดตัวแม้แต่น้อย เมื่อคิดได้ดังนี้เขาจึงแบ่งอาหารที่เศรษฐีให้ออกเป็นวันละสองส่วน ส่วนที่หนึ่งถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ผู้เที่ยวบิณฑบาตอีกส่วนหนึ่ง เอาไว้สำหรับตนเองไว้บริโภคด้วยเดชกุศลผลบุญนั้นท่านเศรษฐีเกิดความสงสารจึงเพิ่มอาหารให้อีกสองส่วน เขาได้แบ่งอาหารนั้นออกเป็นสามส่วนส่วนที่หนึ่งถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ส่วนที่สอง แจกทานแก่คนยากจนส่วนที่สามเอาไว้บริโภคเอง เขาทำอยู่เช่นนั้นเป็นเวลาช้านานต่อมาเป็นวันออกพรรษาเหล่าชนผู้ศรัทธา ในพระพุทธศาสนาต่างพากันทำบุญกฐินเป็นการใหญ่ แม้ท่านเศรษฐีก็เตรียมการจะถวายกฐินจึงประกาศให้ประชาชนทั้งหลายทราบโดยทั่วกันว่า สิริธรรมเศรษฐีจะได้ทำบุญกฐินติณบาลได้ยินเกิดความเลื่อมใสขึ้นในใจทันทีว่า กฐินทานนี้แหละจะเป็นทานอันประเสริฐเข้าไปถามเศรษฐีว่ากฐินทานมีอานิสงส์อย่างไร เศรษฐีตอบว่ากฐินทานมีอานิสงส์มากมายนัก สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสสรรเสริญว่าเป็นทานอันประเสริฐ ติณบาลได้ยินดังนั้นเกิดความโสมนัสปลาบปลื้มเป็นอันมากจึงพูดกับเศรษฐีว่า กระผมมีความประสงค์จะร่วมอนุโมทนาในการบำเพ็ญทานครั้งนี้ด้วย ท่านจะเริ่มงานเมื่อใด เศรษฐีตอบว่าเราจะเริ่มงานเมื่อครบเจ็ดวันนับจากวันนี้ไป ติณบาลได้ฟังก็ดีใจยิ่งนักเขามีความศรัทธายินดีเต็มใจที่จะร่วมทำบุญกฐินนี้ด้วย แต่ตนเองเป็นคนยากจนไม่มีเงินทองเข้าของเครื่องใช้จะอนุโมทนากับเศรษฐี จะมีก็แต่ผ้าผืนเดียวที่นุ่งอยู่ในที่สุดก็ตัดสินใจเปลื้องผ้าที่นุ่งอยู่ไปซักฟอกให้สะอาด เอาใบไม้มาเย็บนุ่งแทนผ้าแล้วก็เอาผ้านั้นไปเร่ขายในตลาด ชาวตลาดพากันหัวเราะลั่นเมื่อเห็นอาการนั้นติณบาลประกาศว่าท่านทั้งหลายหยุดก่อน อย่าหัวเราะข้าพเจ้าเลยข้าพเจ้ายากจนไม่มีผ้าจะนุ่ง จะขอนุ่งใบไม้แต่ในชาตินี้เท่านั้น ชาติหน้าจะนุ่งผ้าทิพย์ ในที่สุด เขาก็ขายผ้านั้นในราคาห้ามาสก แล้วนำไปอนุโมทนากับเศรษฐี ก็พอดีกับบริวารกฐินทุกอย่างบริบูรณ์เว้นแต่ขาดด้ายเย็บผ้าอย่างเดียว สำหรับเย็บไตรจีวร เศรษฐีได้นำเงินนั้นซื้อด้ายเย็บผ้าไตรจีวร ในการครั้งนั้นเกิดโกลาหลไปทั่วในหมู่ชนตลอดจนเทพเทวาในสวงสวรรค์ต่างพากันแซ่ซ้องสรรเสริญทานของติณบาลเสียงสาธุการความเสียสละในทานของติณบาลดังลั่นเข้าไปถึงพระราชวังพระเจ้าพาราณสีทรงทราบเหตุผลรับสั่งให้นำติณบาลให้เข้าเฝ้า แต่ติณบาลไม่กล้าเข้ามาเพราะไม่มีผ้านุ่งพระองค์ทรงตรัสถามความเป็นมาของเขาโดยตลอดให้ราชบุรุษนำผ้าสาดกราคาแสนตำลึงไปพระราชทานแก่ติณบาลนอกจากนั้นได้พระราชทานบ้านเมืองทรัพย์สมบัติช้างม้าวัวควายทาสีทาสาเป็นอันมาก และโปรดให้ดำรงตำแหน่งเศรษฐีในเมืองพาราณสีมีชื่อว่าติณบาลเศรษฐีจำเดิมแต่นั้นเป็นต้นมาการต่อมาติณบาลเศรษฐีเมื่อดำรงชีวิตอยู่พอสมควรแก่อายุขัยแล้วก็จุติไปจากโลกมนุษย์ไปปฏิสนธิเป็นเทพบุตรในดาวดึงส์สวรรค์ เสวยทิพยสมบัติอยู่ในวิมานแก้วสูงห้าโยชน์ หนึ่งโยชน์เท่ากับสิบหกกิโลเมตรมีนางเทพอัปสรหนึ่งหมื่นเป็นบริวาร ส่วนสิริธรรมเศรษฐีครั้นจุติจากโลกมนุษย์แล้วไปปฏิสนธิในดาวดึงส์สวรรค์มีนางฟ้าเป็นบริวารเช่นเดียวกับ ติณบาลเศรษฐีดังนี้ นี่คืออานิสงส์กฐินทานที่ติณบาลได้ตั้งใจกระทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ในทานามัยในเขตบุญของพระพุทธศาสนา เรื่องราวก็มีแต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขกายสบายใจจงบังเกิดมีแด่ญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับฟังบุญรักษาธรรมรักษา วาสนาดีลูกหลานกตัญญูทุกท่านทุกคนเจริญธรรม